Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินเฟ้อมาจากไหน เงินเฟ้อเกิดจากอะไร แล้วการมีเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นเรื่องที่เลวกันแน่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับกับท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนเลยนะครับ ว่ามีปัญหาเรื่องเสียงจริงๆครับ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ production เล็กน้อยนะครับ ยังไงถ้าเกิดตอนไหนมีปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยอยากจะให้รบกวนคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับ ทางทีมงานเนี่ยผมจะได้รู้ว่าต้องปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นหนึ่งที่อย่างเดิมเลยครับ ผมว่ามันน่าสนใจมากๆ คือเรื่องของเงินเฟ้อครับ คือถ้าพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยหันกลับมาเรื่องสนใจเรื่องของการลงทุนเลยนะครับ เพราะว่าพอเงินเฟ้อมันอย่างเช่นเรามีเงินอยู่ในธนาคารหนึ่งร้อยใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเคยจานละยี่สิบบาท เคยซื้อได้ห้าชามนะครับเมื่อเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ย เออก๋วยเตี๋ยวเพิ่มเป็นจานละห้าสิบจากหนึ่งร้อยบาทมันซื้อได้แค่สองจานนะครับความสามารถในการบริโภคเราหายไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินเรามันด้อยค่าลงมันมีมูลค่าลดลงนะครับอย่างเงี้ยควรเอาเงินไปลงทุนเสียเพื่อให้เงินมันงอกเงยเราจะได้ไม่เสียเปรียบครับคำตอบคือถูกต้องเลยครับเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยครับเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนแบบเราๆเนี่ยครับควรหันมาสนใจเรื่องของการลงทุนมากขึ้นนะครับคำถามที่น่าสนใจก็คือและไอ้เงินเฟ้อตัวเนี้ยครับมันมาได้ยังไงครับแล้วถ้ามันแบบมันทำให้เราจนลงทุกคนโดยภาพรวมจนลงเนี่ย แล้วมันมีข้อดียังไงแล้วทำไมมันต้องมีด้วยครับวันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอข้อมูลเรื่องของเงินเฟ้อในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วกันนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าได้ติดตาม Money Buffalo Podcast เนี่ยน่าจะได้กลิ่นแล้วก็เข้าใจกันมาบ้างอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสำหรับบางท่านเนี่ยที่ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยต้องตั้งใจฟังเลยนะครับคือถ้าเกิดเอาตามทฤษฎีก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ยไอตัว inflation หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยครับมาได้ยังไงเนี่ยตามหลักการนะครับของทุกอย่างนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า demand กับ supply อยู่ demand ก็คือความต้องการขายเอาง่ายๆนะครับ โทษครับ supply ครับคือความต้องการขาย demand คือความต้องการซื้ออะไรก็ตามนะครับที่มีความต้องการซื้อเยอะๆเอาง่ายๆว่ามีของอยู่ชิ้นเดียวมีคนซื้อสิบคนนะครับมันจะแย่งซื้อกันมันจะแข่งบิดราคาแข่งกันครับของชิ้นนั้นจะราคาแพงขึ้นแต่ถ้าเกิดมีของอยู่สิบชิ้นคนซื้อหนึ่งคนนะครับมันจะทำให้ของนั้นนะครับราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับทีเนี้ยเวลาเรื่องของเงินเฟ้อนะครับมันมีสองปัจจัยประกอบครับคือเรื่องของ cost push กับ demand pull มันจะฟังยากๆนิดนึงนะครับ cost push ก็คือเรื่องของต้นทุนการผลิตต่างๆที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อก่อนอาจจะผลิตข้าวเกวียนหนึ่ง ห้าพัน บาทปัจจุบันต้นทุนค่าแรงเพิ่มขึ้นต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มขึ้นมันอาจจะเพิ่มเป็นเกวียนละหมื่นนะครับมันก็เลยสะท้อนออกมาในราคาสินค้าพอราคาสินค้าแพงขึ้นมันก็เลยทำให้ ต้นทุนการผลิตต่างๆมันแพงเพิ่มขึ้นไปทั้งระบบนะครับส่วน demand pull เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความต้องการสินค้าที่มากขึ้นประชากรโลกมีการเพิ่มขึ้นนะครับนู่นนั่นนี่ทำให้คนมีเงินมากขึ้นพอคนมีเงินมากขึ้นคนก็อยากซื้อของมากขึ้นเมื่อก่อนเรามีเงินร้อยนึงเราเคยเราเพิ่มขึ้นมีเงินพันนึงเราก็อยากจะใช้จ่ายมากขึ้นนะครับทีเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนของ demand pull นะครับ พอเรื่องของ supply กับ demand ต่างยกขึ้นไปพร้อมกันนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเงินเฟ้อนะครับถ้าเกิดเอาในทางทฤษฎีก่อนนะครับสองเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อจริงๆนั่นแหละครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองไป root cause เลยหรือว่าไปเป็นต้นตอของเงินเฟ้อเลยนะครับว่าเฮ้ยและไอ้ก่อนที่ต้นทุนการผลิตนะครับมันจะแพงขึ้นก่อนที่คนจะมีเงินเยอะขึ้นในมือนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับถ้าเราลองย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจสองคำนี้ก่อนครับคือ money กับ currency ครับ money เนี่ยครับคืออะไรก็ตามนะครับที่มีมูลค่าในตัวเอง อ่าอย่างเช่นทองคำแร่เงินเรารู้อยู่แล้วว่าทองคำมีราคามีมูลค่าเท่าไหร่สามารถไปแลกเปลี่ยนเป็นอะไรได้แร่เงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีมูลค่าในตัวเองนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ currency ครับไม่มีมูลค่าในตัวเองนะครับแต่ currency นะครับมักจะเป็นตัวแทนหรือเป็นสิ่งทดแทนของ money ครับ ตัวที่ชัดเจนที่สุดว่าเป็น currency นะครับก็คือธนบัตรเงินในกระเป๋าเราเนี่ยแหละครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้ธนบัตรในกระเป๋าเรานะครับมันไม่ได้มีมูลค่าในตัวมันเองนะครับแต่มันไปลิงก์ถึงมูลค่าของ money บางอย่างของสินทรัพย์บางอย่างเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเวลาเมื่อก่อนเราจะพิมพ์เงินออกมาเนี่ยเราต้องมีสินทรัพย์หรือเออหรือที่เขาเรียกว่า asset back นะครับพอมี asset back นะครับมันจะทำให้เราสามารถพิมพ์เงินกระดาษออกมาได้พิมพ์อะไรออกมาได้และเป็นสิ่งที่ทดแทนเงินถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ทองคำเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับทีนี้ครับพอใช้ทองคำเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องเอาทองครับไปฝากไว้ที่ธนาคารเมื่อก่อนธนาคารก็จะเป็นธนาคารฝากทองนะครับพอเราฝากทองเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ใบถอนทองออกมานะครับพอเรามีใบถอนทองออกมาปั๊บเราก็จะสามารถเอาใบถอนทองนี้ครับไปเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าได้นะครับทีนี้พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาเนี่ยจนคนเรานะครับเริ่มหลงลืมไปว่าเฮ้ยไอ้ธนบัตรที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันไม่มีค่านะมันเป็นสิ่งทดแทนของสิ่งมีค่าบางอย่างเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่น ธนบัตรเนี่ยมันเรารู้ว่าเราสามารถไปธนาคารแล้วถอนทองออกมาได้นะครับเราสามารถรู้ว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันสามารถมีมูลค่าแทนอะไรบางอย่างได้ ทีนี้ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับสมมติว่าเศรษฐกิจมันเติบโตเร็วมากแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันครับว่าไอ้เรื่องของมันนี่หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นมันนี่แล้วมันมีมูลค่าในตัวเองอย่างทองอย่างแร่เงินอย่างอะไรต่างๆพวกนี้ครับเอ่อ มันผลิตได้ช้ามันผลิตเพิ่มขึ้นได้น้อยลงนะครับสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจเราตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับก็คือการที่ทองคำนะครับมันมีเท่าเดิมเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีการพิมพ์เงินที่มากขึ้นนั่นเองครับ เราจะเห็นได้ว่าทองคำเมื่อก่อนนะครับราคามันไม่วิ่งเลยนะครับถ้าใครลองไปดูราคาทองคำเมื่อก่อนก่อนที่จะมีการยกเลิก Gold Standard ตอนริชาร์ดนิกสันตอนหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับราคาทองไม่ขึ้นเลยสมมุตินะครับว่าเรามีหนึ่งทองทองหนึ่งออนซ์นะครับเท่ากับ สามสิบ ยู เอส ดี นะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันตอนนี้ทองมันไม่ใช่หนึ่งออนซ์ต่อหนึ่งต่อสามสิบ ยู เอส ดี แล้วมันตอนนี้มันเกือบเกือบ สองพัน ถูกไหมครับมันพันเก้า พันแปด พันเก้า สองพันแถวๆนี้นะครับเหตุผลเหตุผลหนึ่งครับมันเป็นเพราะว่าเราต้องการเงินมากขึ้นเพื่อไปจับจ่ายใช้สอยอะไรบางอย่างมากขึ้นเมื่อมีประชาชนมากขึ้นอยากให้คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นมันก็ต้องมีเงินในมือมากขึ้นถูกไหมครับดังนั้นความต้องการในการพิมพ์เงินในระบบอะครับมันเลยเยอะขึ้นพอเงินมันถูกพิมพ์มากขึ้นในระบบอะครับง่ายๆเลยครับว่าเมื่อสินทรัพย์ค้ำประกันอย่างทองที่เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ทองกันเนี่ยมันไม่สามารถผลิตได้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับเขาแต่เขาพิมพ์เงินมากขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือราคาทองก็เลยปรับเพิ่มขึ้นเพื่อชดเชยส่วนที่มีธนบัตรเพิ่มขึ้นในระบบนั่นเองครับเราจะเห็นได้ว่าราคาทองตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะครับถ้ามองเทรนด์ระยะเปิดกราฟมันก็ได้ครับแล้วไล่ระยะลากยาวมาเลยครับเราจะเห็นได้ว่าทองนะครับเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นไม่เฉพาะแค่ทองนะครับแร่เงินต่างๆอะไรก็ตามที่เป็น money นะครับขึ้นอยู่กับว่า definition ของทุกท่านเนี่ยให้ money เป็นอะไรนะครับง่ายสุดคือทองคือ gold กับ silver นะครับทองกับทองคำกับแร่เงินนะครับ ทีนี้ครับมันจะกลับมาที่ประโยคตอนต้นว่าอ้าวราคาสินค้าทำไมถึงเพิ่มขึ้นครับเหตุผลก็เพราะว่ามันมีการพิมพ์เงินใส่เข้ามาในระบบมากขึ้นนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนเรามีเงินถือเงินแค่แบบหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับแล้วแบบพอมันพิมพ์เงินในระบบเข้ามาครับมันมีเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทเรามีเงินในมือมากขึ้นเรามีอำนาจซื้อมากขึ้นเราก็พร้อมจะบิดเงินแข่งกับคนอื่นมากขึ้นนะครับเมื่อเงินในภาพรวมคนทุกคนนะครับมีเงินเพิ่มขึ้นพร้อมกันนะครับเขาก็ยินยอมและพร้อมที่จะจ่ายสินค้าในราคาที่แพงขึ้นนั่นเองครับ แน่นอนครับไม่อยู่แค่ในฝั่งของ demand ในฝั่งคนซื้อของเท่านั้นเองในฝั่งของคนที่เป็นต้นทุนในการผลิตที่ผมพูดไปว่ามันมีอีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องของ cost push นะครับเรื่องของแรงงานถูกไหมครับแรงงานเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยคนเริ่มมีเงินมากขึ้นเขามีความสามารถในการจ้างคนผลิตนะครับเยอะขึ้นดังนั้น ในมุมมองหนึ่งคือพอแรงงานเขารู้ว่า คนที่จ้างงานเขามีเงินเยอะขึ้นนะครับถ้าเรามองแรงงานเป็นสินค้าหนึ่งตัวเหมือนกันแล้วคนจ้างเป็นคนซื้อแรงงานนะครับ มันหมายความว่าเขาก็จะต้องได้แรงงานได้ได้เงินค่าจ้างที่มากขึ้นพอค่าจ้างมากขึ้นนะครับมันก็จะไปสะท้อนอยู่ในราคาของสินค้าในแต่ละขั้นของ supply chain เลย อาหารสัตว์คนที่ทำอาหารสัตว์ราคาต้นทุนอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นต้นทุนหมูตัวนึงก็มากขึ้นต้นทุนหมูตัวนึงมากขึ้นค่าชำแหละหมูตัวนึงนะครับมันก็เยอะขึ้นมันก็เลยทำให้เนื้อหมูปลายทางนะครับราคาเลยสูงขึ้นนะครับ เนี่ยครับผมก็เลยมองว่าต้นเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อเนี่ยอย่างที่เราเราเห็นกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่เรื่องของ demand ของสินค้าที่มากขึ้นหรอกครับแต่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของ money กับ currency ที่ money มีเท่าเดิมครับแต่ currency เนี่ยครับถูกพิมพ์มากขึ้นอย่างต่อเนื่องมันไม่ใช่เพราะว่า เกิดเงินเฟ้อเพราะว่ามี demand และ supply ที่มันเพิ่มขึ้น แต่มันเกิดเงินเฟ้อเพราะว่า currency ที่อยู่ในมือเราต่างหากนะครับ มันเสื่อมค่าลง อะไรก็ตามที่มีค่ามากจนเกินไปนะครับ มันจะเสื่อมค่าลงโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าการที่มีเงินเฟ้อมีประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจไหม ถ้าในทางทฤษฎีนะครับ เงินเฟ้อแบบอ่อนๆเบาๆสักระยะหนึ่งเนี่ยครับ มันก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกัน อย่างเช่น คืออย่างที่เรารู้ครับว่าพอมีเงินเฟ้ออ่อนๆเนี่ยครับ มันทำให้คนอยากลงทุนมากขึ้น เพราะว่าเรารู้แล้วว่า เฮ้ย ณ วันนี้ของราคา สิบ บาท ในอนาคตเนี่ยของมันจะมีค่าขึ้นเป็น สิบห้า บาทได้ ทีนี้ครับเราก็อยากจะลงทุนมากขึ้นโดยปกติแล้ว เพราะว่าแนวโน้มการลงทุนปุ๊บ มันทำให้ขายของได้แพงขึ้นในอนาคต ดังนั้นเราอยากลงทุนมากขึ้นอยู่แล้ว รวมถึงตัวพวกเราด้วยถูกไหมครับ ที่เมื่อก่อนเราเก็บเงินในฝากธนาคาร เรารู้แล้วว่าเงินเฟ้อมันมากกว่าเงินฝากธนาคาร ดังนั้นเราก็จะ move เงินออกมาลงทุนมากขึ้น ลักษณะเดียวกันครับ อีกอันนึงก็คือมันช่วยทำให้อัตราว่างงานลดลงจริงๆนั่นแหละครับ เมื่อมีการลงทุนขยายกำลังการผลิตมากขึ้นเพื่อรองรับดีมานด์เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ มันก็จะมีการจ้างงานที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อมีการจ้างงานที่เพิ่มสูงขึ้น มันก็ทำให้เศรษฐกิจวิ่งดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อก็เป็นประโยชน์กับลูกหนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่มีเงินเฟ้อเกิดขึ้น มันทำให้มูลค่าเงินในกระเป๋าเรานะครับ มีค่าลดลง พอมีค่าลดลงครับ ในทางกลับกันครับ มันเช่นเดียวกันเลยคือ เมื่อมีมีมีเขาเรียกว่ามีเงินในกระเป๋าลดลงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่เงินในกระเป๋าโทษทีครับ มูลค่าเงินในกระเป๋าลดลงนะครับ นั่นหมายความว่ามูลค่าหนี้ที่เราติดอยู่กับเจ้าหนี้นะครับ ก็จะลดลงด้วยโดยเปรียบเทียบนั่นเอง ดังนั้นหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ หนี้ที่คืนเป็นมูลค่าเงินจริงๆนะครับ มันจะลดลง แต่ก็แน่นอนครับว่าเจ้าหนี้เขาคงชดเชยในมุมเรื่องของดอกเบี้ยไปแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าอะไรที่มีข้อดีมันก็มีข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดตามมาเช่นกันนะครับ อย่างข้อจำกัดของเงินเฟ้อเลยครับ ก็คืออย่างที่เราเห็นครับว่าต้นทุนการผลิตสูงขึ้น มันไม่ใช่ทุกคนนะครับที่สามารถได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นมีเงินเพิ่มขึ้นในกระเป๋าในระบบเศรษฐกิจทุกคน แล้วเมื่อถ้าคนคนนั้นนะครับไม่ได้มีรายได้ไม่ได้มีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ เขาจะมีต้นทุนในการดำรงชีวิตที่สูงขึ้นนะครับ และเขาจะมีเขาเรียกว่ามีอำนาจในการซื้อหรือว่า purchasing power นะครับที่ต่ำลง เมื่อมี purchasing power ที่ต่ำลงนะครับ ผลเสียที่ตามมาเลยก็คือเขาจะใช้ชีวิตได้ลำบากมากขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องพูดคุยกันอีกยาวเลยครับว่าเราแล้วเราจะทำยังไงเพื่อรักษา purchasing power ของเราเก็บไว้นะครับ แล้วก็การที่เงินเฟ้อเยอะๆเนี่ยก็ต้องบอกเขาว่ามันอาจจะพาให้ระบบเศรษฐกิจนะครับไปสู่สิ่งที่เรียกว่า bubble ได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่าความรู้ทางการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเฮ้ยแล้วเราจะวางเงินไอ้สิ่งที่เรียกว่า currency เนี่ยไว้ใน money ตัวไหนถึงจะเรียกว่าถูกต้องนะครับ เราจะวางเงินในสินทรัพย์ตัวไหนที่จะทำให้เราไม่ถูกเงินเฟ้อกัดกิน เราจะวางเงินในสินทรัพย์ตัวไหนนะครับ ที่ทำให้เงินเราเติบโตเมื่อเปรียบเทียบกับภาพรวมได้เนี่ยครับ อันนี้คือโจทย์ที่สำคัญและความรู้ทางการเงินครับ จะเป็นตัวบอกทิศทางให้กับเราเองครับว่าเรา ควรวางเงินไว้ในสินทรัพย์ตัวไหนนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครมองว่าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์นะครับ อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับ เพื่อตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ